ก็สวัสดีครับ สวัสดีคนดูแล้วก็ผู้ติดตามทุกคนด้วยนะครับผมอ่ะก็ห่างหายไปนานนะครับผมก็เพิ่งมาอัดคลิปนะครับผมช่วงนี้ก็ค้างงานนิดหนึ่งนะครับผมก็หายไปหลายวันเลยนะครับผมเป็นสิบวันเลยนะครับผม อ่ะคลิปนี้นะครับผมก็มาอัดคลิปแจกของรางวัลนะครับผมอ่ะสำหรับใครที่เข้ามาดูนะครับก็ช่วยกดไลค์กดติดตามกดแชร์แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็เพื่อที่จะไม่พลาดนะครับผมกิจกรรมนะครับ รับบัตร Garena รับเพชรฟรีแล้วก็โค้ดสกินปืนต่างๆนะครับผม มีสิทธิ์ได้ทุกคนหรือว่าใส่ได้ทุกคนนะครับผมมีลุ้นถาวรฟรียกเซิร์ฟนะครับทุกคน อ่าสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะมาแจกของรางวัลเนาะแต่ตอนนี้ผมก็ยังไม่บอกนะครับว่าจะแจกอะไรเอาไว้เฉยๆกลางๆคลิปละกันนะครับผม อ่ะก่อนที่เราจะมาแจกของรางวัลกันเนี่ยผมขอไปดูกิจกรรมกันก่อนนะครับทุกคน ตรงนี้ก็จะเป็นแคนผมนะครับสำหรับใครที่ไม่มีแคนอยู่ก็สามารถสมัครเข้ามาได้นะครับทุกคน ก็ ไอ ดี แคนก็ สาม ศูนย์ สอง เก้า สี่ เจ็ด ศูนย์ สี่ แปด สี่ นะครับผมก็สมัครเข้ามากันเยอะๆนะครับผมรับทุกแรงทุกเวลนะครับผม ไม่ว่าใครจะอยู่แรงอะไรเวลอะไรก็รับหมดนะครับผม นี่ก็จะเป็นกิจกรรมรายวันนะครับผมก็กดรับไปนะครับผมก็ยังไม่ได้ทำอะไรมากเนาะก็เพิ่งเข้าเกมมาแล้วครับผม ตรงนี้ก็กดรับไปนะครับผมโอเค กดออกไปรับแล้วเรามาดูกิจกรรมกันนะครับผมกิจกรรมนะครับก็มาดูตรงที่ประกาศนะครับผม P Free Fire นะครับผมตรงนี้ก็จะเป็นอ่า ไม่เข้าแล้วจะเสียใจอะไรแบบนี้เป็น Free Fire Discord มีอะไรแบบแบบนี้นะครับผมน่าจะเป็นอ่า ตรงที่ร้านค้าหรือว่าสอบอะไรต่างๆนะครับผม นี่ก็แบบ แบบตรวจสอบความสนใจดนตรีอะไรแบบนี้อืมก็ไม่มีอะไรมากเนาะ อ่ะมาตรงที่ประกาศแล้วนะครับผม พี่ก็จะบอกตรงนี้เลยนะครับสำหรับใครที่ใส่โค้ดไม่เป็นนะก็กดมาตรงที่แรกโค้ดไอเทมแล้วก็กดเข้าไป มันก็จะขึ้นมาหน้าที่ใส่โค้ดนะครับทุกคน อ่ะแล้วก็ล็อกอิน ไอ ดี ตัวเองเข้าไปนะครับผม ตรงนี้นะครับก็จะเป็น เอฟ เอฟ ที ซี สองพันยี่สิบสาม นะครับผมการแข่งขัน Garena Free Fire นั่นเองนะครับผม โอเคเรามากดที่ เลือกอ่า กล่องฉลองนะครับผม เรามาเลือกกันนะครับกิจกรรมฟรีนะครับผม ของแจกเพียบอะไรแบบนี้นะครับผม อ่ะกดมาตรง อันนี้เลยฟรีคูปองอะไรต่างๆเลยนะครับผมกิจกรรมนะครับล็อกอินปุ๊บรับไอเทมปั๊บนะครับผมตั้งแต่วันที่ยี่สิบ ตั้งแต่วันที่สิบเอ็ดถึง อ่าวันที่ยี่สิบสองเลยนะครับผมโอ้โหกิจกรรมมากมายรับของฟรีเยอะนะครับผมเป็นบัตรฟ้าบัตรม่วงแล้วก็บัตรส้มด้วยนะครับผม ล็อกอินเข้ามาก็สามารถกดรับได้เลยนะครับผม อ่ะตรงนี้กดไป นี่ก็จะเป็นร้านค้าแลกเปลี่ยนนะครับผมให้เราสะสมโทเค็นนะครับเพื่อที่จะมาแลกชุดตัวละครนะครับผมแล้วก็ skin ปืนอะไรต่างๆนะครับผม นี่ก็จะเป็นกิจรายวันนะครับผมกิจกรรมรายวันนั่นเองก็กดรับไปนะครับผมสะสมนะครับผมตรงนี้ก็จะเป็นทำ damage สังหารศัตรูแล้วก็ Booyah สามครั้งนะครับสะสมโทเค็นแล้วก็มาแลกของรางวัลตรงนี้ได้นะครับผม มีชุดตัวละครด้วย ของรางวัลเยอะมากนะครับผมตรงนี้ก็จะแลกกล่อง skin ปืนอะไรต่างๆนะครับผม กล่อง skin ปืนฟาร์มาร์อะไรเนี่ยครับผมก็จะถึงวันที่ยี่สิบห้านะครับผมก็เหลือเวลาเยอะอยู่นะครับผม ก็ทำไปเรื่อยๆนะครับผมตรงนี้ก็เป็นวันที่สิบแปดมีนาคมนั่นเองนะครับผมก็จะแจกเสือทองนะครับผมแล้วก็เป็นบัตรม่วง แล้วก็มีอ่าโทเค็นอ่าสีทองอะไรแบบนี้คูณสี่โทเค็นเหรอหรือว่าอะไรไปเปิด ในตู้ Lucky Royale นะครับผมตัวนี้ก็เล่นกับเพื่อนหนึ่งเกมนะครับผมเล่นกับเพื่อนสามเกมแล้วก็เล่นกับเพื่อนห้าเกมนั่นเองนะครับผม ตรงนี้ก็จะเป็นแอปแจกนะครับผมล่มซูซีบนะครับผม เสือทองนั่นเองตรงนี้นะครับลงเล่น ซี วี ซี สิบสอง เกมอะไรต่างๆสามเกมหกเกมนะครับผมเริ่มตั้งแต่วันที่สิบแปดถึงวันที่ยี่สิบเอ็ดนะครับผม กิจกรรมก็จะมีประมาณนี้เลยนะครับผม อ่าเรามาดูสลับนะครับผมปรับลุกนะครับผมก็ จะมีเป็นชุดเซตเลยนะครับผมมี skin รถมี skin บอร์ดกระเป๋าหรือว่าชุดหรือว่าผ้าปิดปากคู่หูหรือว่าสัตว์เลี้ยงนั่นเองนะครับผมแล้วก็มีบัตรเป็นชื่อด้วยนะครับผมเป็นเซตเลยยังสวย ยังแจ่มนะครับผมตรงนี้ก็เล่นโหมด บี อาร์ หนึ่งเกมนะครับผมเล่นห้าเกมเล่นสิบเกมนะครับก็ได้รับของรางวัลอะไรต่างๆไป อ่ะเรามาดูกิจกรรมกันนะครับผมกิจกรรมก็ มีประมาณนี้เลยนะครับผม เยอะมากเลยมาเฟียเขี้ยวพยักอะไรแบบนี้ หมัดเสือทองอะไรแบบนี้แล้วก็เป็นชุดเซตนะครับผมซีซั่นทองฉลองปิดเทอมอะไรแบบนี้คอลเลกชันเสือทองนะครับผม อย่างแจ่ม ดูดิมีกระทะอะไรต่างๆระเบิดผ้าปิดปากด้วยนะครับผม ตรงนี้ก็ศาสตร์แม่นเลยอะไรเนี่ยศาสตร์แม่นเลยอืม skin ปืนเหรอยิงปืนเหรอสาดกระสุนไปอะไรแบบนี้ใช่ไหมอืม ก็จะเป็นประมาณนี้เนาะตรงนี้ก็จะเป็นครั้งแรกลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ตัวนี้ก็เป็นพยัคฆ์ เอ็ม หนึ่งแปดแปดเจ็ด นะครับผมอย่างสวยมีสีสีด้วยนะครับทุกคนเริ่มต้นสิบห้าเพชรนั่นเองนะครับผม ตรงนี้ก็จะเป็นอัศวินเสือทองนะครับผม ตรงนี้ก็จะเป็นร้านแลกเปลี่ยนโทเค็นโอวันตินนะครับสะสมโทเค็นแล้วก็มาแลกเอานะครับผม มันก็จะมีประมาณนี้เลยนะครับผมฮะสำหรับคลิปนี้นะครับเรามาแจกของรางวัลกันดีกว่าเนาะสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็มีบัตร Garena แล้วก็มีโค้ดไอเทมมาแจกให้นะครับผมส่วนบัตร Garena ผมจะ แจกตรงนี้นะครับผมในคลิปนะครับผมสำหรับใครที่เข้ามาใส่เอาก็อย่าลืมมาคอมเมนต์บอกด้วยนะครับผมว่าได้เท่าไหร่กันนะครับผมเพราะว่าบัตร Garena มันเป็นบัตรสุ่มตั้งแต่หนึ่งร้อยแปดสิบเพชรหรือว่าหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเพชรถึงสี่ร้ ร้อยแปดสิบ เพชรนั่นเองนะครับผมมีสิทธิ์ได้ทุกคนแต่จะมีหนึ่งคนเท่านั้นที่ใส่ได้นะครับผมสำหรับใครที่มาช้าก็ไม่ต้องเสียดายหรือว่าเสียใจไปนะครับผมผมมีโค้ดไอเทมปักหมุดไว้ด้านล่างใต้คอมเมนต์ให้นะครับผมจำนวนหนึ่งโค้ดนะครับเอาไปใส่ได้เลยนะครับสำหรับใครที่เข้ามาดูนะครับก็อย่าลืมนะครับช่วยกดไลค์กดติดตามกดแชร์แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับอ่ะเรามาแจกกันเลยนะครับผมนี่นะครับก็จะเป็นบัตรกาเลน่าสามารถใส่ได้หนึ่งคนนะครับผมอ่ะเอาไปใส่กันได้เลยนะครับมาซาก็ไปเอาโค้ดได้นะครับผมหรือว่าทำตามที่บอกนะครับผมจะทำการสุ่มแจกให้หรือว่าจะแจกในคลิปหน้านะครับผมแต่ละคลิปแจกเรื่อยๆนะครับทุกคนอ่ะนี่ไปเลยนะครับเป็นบัตรกาลิน่าจำนวนหนึ่งใบนะครับ